เสร็จแล้วนะคะ
มันมีสองฝา ไอ้ ระบบลูกลอยพี่มาต่อเองเด้อ
เรามาลงปั๊ม 2,200 วัตต์นะคะ
ทำช่องต่อไปให้แล้ว พี่ก็เดินสายเข้าไป
นี่นะคะ
ไอ้ตัวที่ทำช่องขึ้นไปเลย
ปั๊มโจไดจ้า
ทำช่องลอยไปแล้ว
10 แผงนะคะ
ธรรมดา
อันนี้เราเดินสายต่อเข้าระบบให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว ไม่ได้ดูน้ำ
อ๋อเราคุยกันรู้แล้ว
นี่นะคะ เปลี่ยนปั๊มเรียบร้อย ตัวนี้เป็นระบบไฮบริดนะคะ นี่นะคะ
ยกไหวไหมเนี่ย โอ้หนักที่หายเลย
ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามผลงานด้วยนะคะสอบถามได้นะคะ
เนี่ยมาถ่ายรูปเนี่ย ก็ได้เนี่ย มันที่คาดทอสมันใส่ไปแล้ว
อันไหนอ่ะ
ว่าถ่ายรูปน้ำไหลว่ะ
ถ่ายรูปน้ำไหลให้ดู
นี่
โอ้น้ำมีคนถังนี้ ไม่ใส่ ผมเต็มกระตัดนะ คือไม่ตัดให้เอาอะไรมาใส่